ยุคโลกาภิวัตน์นับแต่นี้ภาษาทางการของบริษัทเราคือภาษาอังกฤษ
เอ๊ะ
พูดอะไรของท่านประธานเขาเนี่ย
ฉันสอบโทอีกได้แค่300
จะย้ายที่ทำงานไหมล่ะ
ฉันไปสอบอังกฤษได้แค่ขั้น3เองตอนนี้สายไปแล้วที่จะเรียนภาษา
ญี่ปุ่นทุกวันนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
นั่นน่ะเหรอท่านประธานคนใหม่ของเรา
เขาเป็นชนพื้นเมือง
สำเนียงแบบนี้พูดยังไงฟรา
ไม่ไหวแล้ว
ดิกชันนารีอยู่ไหนวะ
เดินหน้าไป
เขาไม่เข้าใจภาษาเราอะ
ลำบากจังเว้ย
ออกเสียงอาด้วยสำเนียงจะได้ชัดขึ้น
อย่าดูถูกอังกฤษระดับ3ของเรานะ เมื่อคุณหิวคุณจะไม่สามารถต่อสู้ได้
Survive. Cup Noodle. Nissin.